ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ
อ่า
ตื่นเต้นมากๆเลยด้วยนะคะ เพราะว่าคนล้นไปนู่นเลยนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปรียาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุน แชมป์ หกสิบแปด สมัยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
หกสิบแปดสมัย
ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ ฟังเพลงต่อไปเลย
ระหว่างที่หลานร้องเพลงก็จะเดินไปหาพี่น้องรอบเวทีเลยนะ จะเก็บอะไรช่อดอกไม้
จูบแล้วลาค่ะ ลม จูบลูบไหลข้าวรวงจนเม็ดข้าวร่วงทำเอาสวงเราเสียว นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียว หนุ่มในเมืองมาเกี่ยว แล้วขอ จูบที จูบเราแล้วก็ ลา บอกฉันเพียงว่า เขา
เดินไปหาเลยลูกเดินไปหากันเลย
จากหลายปี คอยนับวันเป็นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบฉี่ ไม่มีแม้ เงา ข้าวใบเรียว ลมจูบกราวเกลียวเสียวตรงแก้มสาว เอียงหน้าแอบ แนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซา ว่ารักเราเท่า ฟ้า เจ้านกเขา คู่กัน พลอดรักกันลัน ไม่ เลยนะ แฟนของเราสิไม่ มาหา หลอกให้รอคอยหา จูบแล้วลา ไป ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ช่อดอกไม้ ที่พี่น้อยมอบให้กับหลานสาวตัวน้อยๆ คนสวยน่ารักนะครับ
มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลาย ไม้ เลยนะ ของเราสิไม่ มา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไป เลย
เพลงจบตบมือเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่ได้ดูแลอำนวยความสะดวกให้ศิลปินนะดูแลความสวยงามความน่ารักความเรียบร้อยบนเวที
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูก็จะร้องเพลงต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รับรางวัลไปด้วย เพราะว่าเยอะ